มีหนึ่งแรงงานไทยนะครับที่ได้รับบาดเจ็บนะครับเดินทางมาล็อตแรกเนี่ยเขาก็เปิดใจกับสื่อมวลชนว่า ตอนนี้เนี่ยก็ดีใจมากๆนะครับที่ทุกหน่วยเนี่ยช่วยให้ผู้ได้รับบาดเจ็บในชุดแรกเนี่ยสามารถกลับเข้ามาในประเทศไทยได้นะครับ ในวันเกิดเหตุนะฮะระหว่างที่เขานั่งอยู่บนรถเนี่ยเพื่อกลับเข้าไปในที่พักเนี่ยก็มีเสียงลูกปืนครับยิงข้ามฝั่งมาจากถนนนะครับเขาเนี่ยโดนยิงคนแรกตรงที่หัวเข่าครับตอนนั้นเนี่ยจึงให้เพื่อนเนี่ยหมอบลง และให้นายจ้างเนี่ยพาขับรถหนี แล้วก็ได้มีการไล่ยิงตามมาอีกครับ วันนั้นเนี่ยโดนยิงกันทั้งหมด 4 คนครับ โดนยิงผ่านตัวถังรถยนต์เข้ามานะฮะทะลุรถเข้าไปเลยนะครับ บางคนเนี่ยก็โดนยิงทะลุกระจก แล้วก็โดนที่แก้มอีกด้วยนะครับ วันนั้นเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่น่าจะมีชีวิตรอดจนถึงวันนี้และเขายิงแบบว่าเรียกว่ากราดยิงกระหน่ำรัวเข้ามาเลย เหมือนจะเอาให้พรุนไปทั้งคัน จากนั้นนะครับนายจ้างเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือ
อืม
แล้วก็โทรหาหน่วยกู้ชีพเนี่ยให้พาไปโรงพยาบาลครับ
ขณะที่แรงงานชาวไทยอีกคนนึงก็ชี้แจงถึงเรื่องสถานการณ์การจัดการร่างของผู้เสียชีวิต
ครับ
นะครับชาวต่างชาติอิสราเอลว่าตอนนี้ เขาจัดงานศพโดยการจะใส่ถุงมัดเอาไว้
โอ้
ใส่ถุงมัดน่ะ
ครับ
นึกออกไหมแล้วก็ไว้รวมกันในห้องเย็น
ครับ
ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายครับรอพิสูจน์ตัวตนเพราะว่าช่วงเกิดเหตุอ่ะ
ครับ
ไม่มีใครพกเอกสารติดตัวหรอก
เขาไปทำงานกันอะเนอะอืม
อืม
ถูกต้องไหมอีกหนึ่งเคสที่คนแชร์กันในโลกโซเชียลคือเคสของคุณสมมา เขาเป็นแรงงานไทยครับในอิสราเอลเนี่ยแต่ตอนนี้เขายังกลับไม่ได้
ครับ
เขาวิดีโอคอลคุยกับนักข่าวบอกว่าเขาว่าเกือบตายเพราะกองทัพอิสราเอลมองว่าเขาเป็นกลุ่มฮามาส
อืม
อืม
อ้อ
ว่างั้นเขาเล่าว่างั้นไหมฮะเราไปฟังกันสักนิดนึงฮะ
ครับผม
ดีใจครับ
อยากบอกอะไรกับทางเมียบ้าง
ขอไม่ต้องเป็นห่วงครับสบายดีอยู่
ถ้ากลับมาเนี่ยจะกลับไปทำงานต่อไหมครับ
ไม่แล้วครับ
พอแล้วเหรอ
ครับกลัวมากเลย อยู่ๆก็ พอมาจากบ้านนายจ้างมาก็ เขาก็ยิงมาแต่ก็ไม่รู้คิดว่าเป็นเสียงประทัดเนาะ พอรู้สึกโอ๊ยทำไมเจ็บที่ขานี่ก็ดูโอ๊ยเขายิงเราเราก็เลยหมดนายจ้างเขาเลยบอกว่าให้หลบไว้ดีๆแล้วเขาก็พาเราหนี
โอเคแน่นอนเขาวิดีโอคอลเขาเล่าเหตุการณ์อย่างนี้ครับว่า
ครับผม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเกิดในช่วงเช้าเลยนะฮะมีการสู้รบกันนายจ้างจึงให้ตัวเองและก็เพื่อนเนี่ยผู้ใช้แรงงานรวม9คนมาพักเพื่อหลบภัยที่บ้านพักของนายจ้างเขาก็ดีนะ
ครับ อืม
จริงๆ
อืม
ครับ
แต่ช่วงกลางวันน่ะนายจ้างก็ได้พาขึ้นรถกระบะสีขาวเพื่อไปหาไปกินข้าว
ครับ
ที่แคมป์งานห่างไปประมาณสัก10 กิโลเมตรระหว่างทางอ่ะเจอเจ้าหน้าที่ตั้งจุดสกัดครับอยู่บนถนนเนี่ยแหละเห็นรถของตนที่นั่งมาเป็นรถลักษณะกลุ่มเดียวกับฮามาส
อืม
อ
รถเหมือนกลุ่มฮามาส
ื
ถูกเหมือนกันเลย
เลย
มค่ะ
เออ
เป็นรถกระบะสีขาวแล้วก็กลุ่มคน
กระบะสีขาว
คนท้ายกระบะเนี่ยเหมือนกันเลยจึงใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่
อุ้ย
ซึ่งตอนแรกตนเองคิดว่าเสียงประทัด
ครับ
ระหว่างนั้นนายจ้างเป็นอดีตทหารมีความชำนาญในภูมิประเทศเนี่ย
ครับ
ก็ได้ทำการเลี้ยวรถหลบหนีแบบยุทธวิธีฮะ
ครับ
แต่ก็ถูกอาวุธปืนยิงใส่หลัง
โอ้
ตนเองได้รับบาดเจ็บที่ขาแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยโดยหนึ่งรายโดนยิง
เออ
โอ
เข้าที่คออาการสาหัสครับ
้ ครับผม
เมื่อขับรถหลบหนีมาถึงหมู่บ้านก็ยังถูกเจ้าหน้าที่อิสราเอลนะฮะ
อืม
ใช้อาวุธปืนยิงเพราะคิดว่าเป็นกลุ่มฮามาส
ครับ
พวกตนจึงตะโกนว่าไทยแลนด์ไทยแลนด์
อืม
ทำให้ฝ่ายป้องกันพื้นที่เนี่ยหยุดยิงแล้วเข้ามาให้การช่วยเหลือ
อืม
ในส่วนนี้ก็รู้สึกโชคดีที่ยังรอดชีวิตกลับมาอย่าง
อื
ครับผม
บ้านแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนได้
ม
ครับผมกลับมาใน
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูดทุกคนถ้ายังไม่รู้เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้